ราศีตุลนะคะ งานในเดือนนี้ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่า นิ่งๆ ไม่หวือหวา ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะ เพราะตัวเราเองรู้สึกแบบว่าเหนื่อยกับงานที่ทำอยู่หรือว่ารู้สึกว่าซ้ำซากและจำเจมากจนเกินไป แต่เราก็ยังรู้สึกแบบว่าเออมันก็ต้องทำเพราะเป็นหน้าที่อะเนาะ ตัวเราเองนะคะก็ยังอาจจะ มีงานใหม่ๆเข้ามาด้วย เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นหรือว่าน่าสนใจเข้ามานะคะในช่วงเดือนนี้นะ แต่ก็ภาพรวมนี่ก็คือยังแบบถูๆไถๆยังไปได้เรื่อยๆนะคะ ในส่วนของธุรกิจกันบ้างนะ ธุรกิจในเดือนนี้เนี่ยอาจจะต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะคะ ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลง ช่วงนี้ประคับประคองธุรกิจไปก่อนนะ ในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ การเงินในเดือนนี้เนี่ย งานค่อนข้างเยอะแต่รายได้หรือว่ารายรับที่เข้ามาค่อนข้างน้อยนะคะ บางทีบางครั้งเนี่ยเหมือนแบบถูก ถูกเบี้ยวด้วย ถูกเบี้ยวค่าจ้างหรือว่าค่าแรงนะคะ ก็อ่ะ อาจจะต้องทวงนิดนึงหรือว่าทำสัญญาให้แบบเป็นกิจจลักษณะนิดนึงนะคะ จะได้ไม่ถูกโกงหรือว่าถูกเบี้ยวนะ ส่วนภาพรวมเนี่ยเราอาจจะแบบ เบรกเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนนะคะ เพราะยังมีรายจ่ายอ่ะยังเข้ามาต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะคะ ต้องวางแผนการเงินให้ดีๆนะ ส่วนในเรื่องของการลงทุนนี้งดการลงทุนไปก่อนเลยจะดีกว่านะคะ ในส่วนของความรักกันบ้างนะคะ คนโสดในเดือนนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะจะมีคนนะคะเข้ามาให้เราเลือกค่อนข้างเยอะ แต่ ไอ้คำว่าเลือกเยอะเราก็จะเลือก คนที่ดีที่สุดหรือว่า perfect ที่สุดนะคะ คนนั้นน่ะก็ดีคนนี้ก็ใช่แต่แบบข้อเสียก็มีเยอะแยะ เลยทำให้เราค่อนข้างที่จะเลือกเยอะ เลือกไม่ถูกว่าจะเลือกใครนะคะ สุดท้ายแล้วอาจจะแบบว่าไม่เหลือใครเลยก็ได้นะ ในส่วนของมีคนคุยกันบ้างนะคะ เพื่อนๆของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ฝ่ายเราก็ฝ่ายคนคุยนะคะ เข้ามายุ่งวุ่นวายในชีวิต คู่ระหว่างเรากับคนคุยนะ อาจจะเข้ามาจัดแจงเข้ามาเสียมเข้ามาแบบว่าเข้ามายุ่งวุ่นวายนะคะ เลยทำให้ตัวเรากับคนคุยน่ะไม่ค่อยมีพื้นที่ส่วนตัวสักเท่าไหร่นะอ่ะค่อยๆกันค่อยๆกรีดกันออกไปนะคะ อย่าให้มามีผลกระทบต่อ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนคุยนะ ในส่วนของคนมีคู่กันบ้างนะคะ ในเดือนนี้เนี่ย ก็ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ ต่างคนต่างมองอนาคตร่วมกัน หรือว่ามีการวางแผนบางสิ่งบางอย่างร่วมกันนะ ในที่นี้นะคะบางคู่นะคะ มีเกณฑ์นะที่จะตั้งครรภ์โดยที่แบบว่าเฮ้ยอยู่ดีๆก็มาแบบคาดไม่ถึงนะ ในส่วนของสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพในเดือนนี้เนี่ย จะปวดบริเวณช่องท้อง หรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นปวดช่วงมดลูกอะไรแบบนี้นะคะ ราศีพิจิกกันบ้างนะคะ เดือนนี้เนี่ยการงานของเราเนี่ยจะมีเรื่องที่เราต้องตัดสินใจ ตัดสินใจในที่นี้นะมันมีผลนะต่องานในอนาคตของเรา ในบางคนเนี่ยอาจจะมองหางานใหม่ๆอยู่ ซึ่งเราอาจจะยังมีสัญญากับที่เดิมหรือว่างานเดิมอยู่นะคะ แต่ก็มีงานใหม่เข้ามา เราต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่าจะเลือกอยู่ที่เดิมหรือว่าจะทิ้งงานเดิมแล้วก็ไปอยู่ที่ใหม่นะ ดังนั้นเนี่ยก็ดูปัจจัย รอบๆด้านก่อนดีกว่าว่ามันเอื้อต่อเราในตอนนี้ไหม ถ้าเราแบบว่าตัดสินใจพลาด มีโอกาสที่เราจะไปอยู่ในที่ที่แบบว่าไม่ค่อยโอเค หรือว่า สิ่งที่เราคิดไว้มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะ ในเรื่องของธุรกิจกันบ้างนะ ธุรกิจในเดือนนี้เนี่ยเราอาจจะต้องประคองไปก่อนนะคะ ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรเพิ่มเติมได้นะ ถ้ามี plan ที่อยากจะขยายหรือว่าอยากจะ เพิ่ม product ใหม่ๆ หรือว่าทำอะไรใหม่ๆเนี่ยช่วงนี้นะคะ ในเดือนนี้งดไปก่อนดีกว่านะ อย่าเพิ่งทำนะคะ ในเรื่องของการเงินกันบ้างนะ การเงินในเดือนนี้เนี่ยเรายังหมุนเงินได้เรื่อยๆนะคะด้วยตัวของเราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่วางแผนการเงินได้ค่อนข้างดี มีการแบบว่า ครึ่งหนึ่งใช้จ่ายครึ่งหนึ่งเก็บนะคะ เดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหมุนเงินได้เรื่อยๆเลยนะ แต่ก็จะมีการแบบว่าเสียเงินซื้อของขวัญเปย์ให้กับตัวเองบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่มีผลกระทบอะไรต่อการเงินภาพรวมนะคะ ในเรื่องของการลงทุนบ้างนะคะ การลงทุนในเดือนนี้เนี่ยสามารถลงทุนได้เลยนะ ไม่มีผลอะไรแบบไม่มีผลเสียอะไรเลยนะคะ ก็สามารถลงทุนได้เลยนะ ในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ความรักในเดือนนี้เนี่ยจริงๆแล้วตัวเราอะ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใคร แต่ด้วย ด้วยช่วงเนี้ยจะมีคนเข้ามาจีบเราค่อนข้างเยอะ หรือว่าเนื้อหอมมากๆเลยแหละ แต่เราก็เลือกที่จะแบบว่าไม่สนใจใครเลยดีกว่า เข้ามาคุยได้มาเป็นเพื่อนกันได้ แต่ยังไม่ขอเลื่อนสถานะหรือว่าขยับ ขยับสถานะเป็นอย่างอื่นนะคะ ก็เออเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอย่างนี้ไปก่อนนะ ในเรื่องในส่วนของมีคนคุยกันบ้างนะคะ ช่วงนี้เนี่ยคือต่างคนน่ะต่างอยู่ อยู่คนละมุมเลย คือคุยกันน้อยลงนะคะ แต่ไม่ได้มีปัญหาระหว่างเรากับคนคุยนะ เพียงแค่ว่าเออช่วงเนี้ยต่างคนต่างแบบอยู่คุยกันน้อยลง เหมือนไม่มีเรื่องที่จะคุยกันแล้ว ก็เลยต่างคนต่างเฟดห่างออกจากกัน แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงไปกว่าเดิมนะคะ ในส่วนของมีคู่กันบ้างนะคะ คนมีคู่ในเดือนนี้เนี่ยมีโอกาสนะคะที่เรากับคนรักจะได้อยู่ร่วมกันมากขึ้น ได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันหรือว่าได้เดินทางร่วมกันนะคะ อาจจะเป็นทริปสั้นๆนะ แต่ก็เป็นการแบบว่ากระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากกว่าเดิมนะ ในส่วนของสุขภาพกันบ้างค่ะ สุขภาพในเดือนนี้ให้ระวังเรื่องสายตานะคะ อาจจะมีสายตาเปลี่ยน ค่าสายตาเปลี่ยนหรือว่า มีปัญหาทางด้านสายตาแบบ ตาอักเสบหรือว่าปวดตา นะคะ ราศีธนูนะคะ การงานในเดือนนี้เนี่ยอาจจะ เป็นพวกแบบน้ำท่วมปากพูดอะไรสื่อสารอะไรกับใครไม่ได้เลยนะคะแบบไม่มีคนฟังหรือว่าเสนอความคิดเห็นอะไรไปก็ถูกปัดหรือว่าถูกบอกปฏิเสธไปนะคะเดือนนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะแบบอึดอัดใจค่อนข้างมากเลยนะทำอะไรก็ไม่ได้นะคะได้แต่แบบว่า อยู่กับที่หรือว่าทำในส่วนของตัวเองเท่านั้นนะเวลาร่วมงานกับคนอื่นหรือว่าทำงานเป็นกลุ่มนะคะอาจจะแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าอยู่นอกสายตาคนอื่นไปเลยนะดังนั้นเนี่ยอาจจะอึดอัดใจในช่วงนี้ บ้างเล็กน้อยนะคะแต่ก็พอถึงสิ้นเดือนไปนะคะก็ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะในเรื่องของธุรกิจกันบ้างนะคะธุรกิจในเดือนนี้เนี่ยให้ระวังนะคะมีปากเสียงกับคู่ค้าหรือว่าหุ้นส่วนนะเพราะความคิดเห็นไม่ตรงกันอาจจะมีนโยบายหรือว่าทัศนคติบางอย่างนะคะที่ทำให้เรากับคู่ค้าหรือว่าหุ้นส่วนเนี่ยขัดแย้งกันนะก็ควรที่จะหาคนกลางนะคะมาตัดสินหรือว่ามาช่วยเคลียร์ปัญหานี้นะในส่วนของการเงินกันบ้างนะคะการเงินในเดือนนี้เนี่ยมองดูแล้วยังหมุนได้เรื่อยๆอยู่นะคะแต่ตัวเราเองอ่ะจะมีเรื่องที่เราต้องตัดสินใจในเกี่ยวกับการเงินถ้าใครนะคะที่กำลังวางแผนในเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยเดือนนี้เนี่ยอาจจะต้องแบบ เลื่อนไปก่อนเลื่อนไปก่อนสักประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ ถ้าเป็นช่วงต้นเดือนเนี่ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งทำดีกว่านะให้รอไปสัก สองถึงสาม อาทิตย์ก่อนมีโอกาสที่จะได้มากกว่านะคะหรือว่ามีโอกาสที่จะอนุมัติผ่านมากกว่านะคะบางคนเนี่ยก็ให้ระวังนะจะเสียเงินไปกับการซ่อมแซมยานพาหนะหรือว่าเปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะส่วนในเรื่องของการลงทุนนะเดือนนี้เนี่ยการลงทุนน่ะยัง กำไรอะค่ะเสมอทุนนะอาจจะแบบไม่ได้กำไรมากเท่าที่ควรนะแนะนำว่าอย่าเพิ่งลงทุนเพิ่มนะแต่ ถ้าใครนะคะที่อยากจะลงทุนในรูปแบบอื่นแนะนำว่าให้ไปลงทุนในรูปแบบอื่นจะดีกว่านะคะในส่วนของความรักกันบ้างนะในเดือนนี้คนโสดนะคะคนโสดเนี่ยเบรกเรื่องของความรักเอาไว้ก่อนเลยดีกว่านะคะเพราะว่า คนที่เข้ามานะคะมีโอกาสที่จะเข้ามาแล้วก็ผ่านไปเข้ามาแล้วก็ผ่านไปนะคะ ไม่ค่อยจริงจังกับเราหรือว่าเข้ามาแป๊บๆอยู่ดีๆก็หายเราก็งงๆเอ้ย อยู่ดีๆก็หายไปไหนนะคะ เพราะว่าเป็นอีกฝ่ายต่างหากที่ค่อนข้างที่จะโลเลยังไม่พร้อมที่จะมีใครนั่นเองนะดังนั้นเนี่ยคนคนโสดในเดือนนี้อาจจะต้องโสดไปก่อนนะคะในส่วนของมีคนคุยกันบ้างนะเดือนนี้เนี่ย ให้ระวังเรื่องการพูดคุยกับคนคุยเพราะว่าพอยิ่งพูดกันไปอ่ะหรือว่าสื่อสารกันไปนะคะมีโอกาสที่จะเข้าใจความหมายผิดหรือว่า คำพูดคำจาของอีกฝ่ายเนี่ยมันมีกระมันมากระทบต่อจิตใจของเรานะ ดังนั้นเนี่ยก็ใจเย็นๆเวลาพูดอะไรคิดให้รอบคอบก่อนนะคะ ในส่วนของคนมีคู่กันบ้างนะ คนมีคู่เนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับคนคุยนะคะ เดือนนี้นะให้ระวังเรื่องของคำพูดนะ เพราะว่าตัวเราเองอ่ะพูดแบบไม่ทันคิด พูดไปเลย พูดไปเรื่อยเปื่อย พูดแบบไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์ความรู้สึกของอีกฝ่ายนะคะ เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบว่า เฮ้ยที่พูดไปอ่ะมันเจ็บนะ อะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยคิดก่อนพูดเสมอนะ อย่าแบบ ปากไวใจไวนะคะ พูดพูดแล้วพูดไปเลยอย่างเงี้ยคิดแล้วพูดไปเลยแบบนี้ไม่ได้นะ เพราะจะทำให้แบบว่าปัญหามันบานปลายหรือว่าทะเลาะกันเป็นเรื่องราวใหญ่โตได้นะคะ ในส่วนของสุขภาพกันบ้างนะคะ ระวังเป็นกรดไหลย้อนนะคะในเดือนนี้